สวัสดีจ้า สวนธัญญารัตน์และปาริฉัตรจ้า พ้อกันอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาเฮ็ดกับข้าวแลงจ้า หัวแต่เลิกงานจ้าพี่น้อง มื้อนี้รัฐได้หอยกะพงมาจ้า เขาเจ้าว่าเป็นของดีเมืองพังงาเด้อจ้าพี่น้อง เป็นของหากินยากคักจ้า เพิ่นว่าแซ่บคักจ้าพี่น้อง แฮ่งกินแฮ่งมัน อันนี้รัฐก็หัวแต่เคยกินเทื่อแรกจ้า มื้อนี้รัฐสิพามาผัดหอยกะพงผัดใบโหระพาจ้าพี่น้อง นี่ล่ะจ้า หน้าตาหอยกะพง หน่วยน้อยๆ จ้าพี่น้อง น้อยคัก อันนี้รัฐซื้อมา 2 กิโลจ้า 2 กิโล 180 บาท สั่งเพิ่นเด้อจ้า 2-3 มื้อกว่าสิได้จ้า เขาเจ้าเอามาแต่ใต้ ฝากพี่น้องจักหน่อยแหน่เด้อจ้า ฝากพี่น้องกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ รัฐนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้อง ไปจ้า สิพาไปผัดหอยกะพงจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิซิมรสชาติให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใด หอยล้างแล้วเด้อจ้า ตำพริกกับกระเทียมจ้าพี่น้อง 2 โลสิผัดเบิดเลยเด้อจ้า เพราะว่ามันโตน้อยจ้า น้อยคัก เพิ่นว่าแซ่บคัก สิลองกินเบิ่งจ้ามื้อนี้ พร้อมแล้วก็สิมาผัดจ้าพี่น้อง ตั้งกระทะใส่น้ำมันเลยจ้า ผัดง่ายๆ จ้า ใส่พริกกับกระเทียมจ้า ผัดให้หอม 2 กิโลจ้าพี่น้อง หลายคัก ย้านบ่อิ่มจ้า โตมันน้อย น้อยอีหลี เลยผัดเบิด เปลี่ยนถ่ายมาใส่หม้อเด้อจ้าพี่น้อง กระทะมันน้อย ปรุงรสเลยเด้อจ้า เพราะว่าหอยมันสุกเร็วจ้า น้ำมันหอย ซอสฝาเขียวจ้า ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสจ้า ตามด้วยชูรสจ้าพี่น้อง เพิ่มน้ำตาลลงไปอีกจ้า ไผมักหวานก็ใส่หลายได้เลยจ้าน้ำตาล แต่ของรัฐใส่เพื่อให้มันนัวพอดีจ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บคักจ้า ใส่น้ำปลาจักหน่อยจ้าพี่น้อง คนให้เครื่องปรุงเข้ากันจ้า หอยสุกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าหอยสุกมันสิอ้าออกเด้อจ้า คล้ายๆหอยจุ๊จี้ ช่วงนี้ก็ซิมรสได้เลยจ้าพี่น้อง ของรัฐซิมแล้วจ้า นัวพอดี
ใส่เลยดิ
ใส่ใบโหระพาเลยเด้อจ้า ใบโหระพายุบก็ปิดไฟจ้าพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟจ้า พร้อมกินจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้า หอยกะพงผัดใบโหระพา และซิมเบิ่งแล้วจ้าพี่น้อง แซ่บจ้า มันสิเป็นเนื้อนุ่มๆ เป็นคล้ายๆหอยแมงภู่ แต่ว่ามันสิแซ่บกว่าจ้าพี่น้อง ถ้าเห็นก็ลองไปซื้อมาผัดเบิ่งเด้อจ้า เพิ่นว่าเป็นของหากินยากจ้า ของดีเมืองพังงา ภาคใต้จ้า โลละ 90 บาทจ้า 2 โลก็ได้หลายอยู่จ้าพี่น้อง เต็มหม้อเลย กระทะบ่พอจ้า ได้เปลี่ยนหม้อผัดจ้า มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันจ้า กินกับข้าวเจ้าจ้ามื้อนี้ สำหรับคลิปนี้รัฐก็ขอตัวแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องเห็นหอยอันกะพงหรือหอยอันนี้ก็ลองซื้อมาผัดเบิ่งเด้อจ้า แซ่บอยู่จ้าพี่น้อง เพิ่นว่าเป็นของหากินยาก ไปแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ขอตัวไปกินข้าวแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์และนำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกซับสไครบ์ ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า